ก็มาแวะมาเวียนเกมออนไลน์บ้างนะครับ อยู่เกม Xshot ครับผม
เจอแล้ว เป็นแมตช์มีดนะครับ นี่อะไรเนี่ย ไม่เคยเล่นมาก่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ทำเสียเลือด
เฮ้ย
อยู่ไหน
พออยู่บนหลังคา
ได้เดี๋ยวตามไป เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ยแทงฟันกดเบียร์
<laughs> เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเขาคือลอยขึ้นมาบนนี้นะ
เอ้ย
โดนดี กรรม
ได้แล้ว first blood ต้องเต้นหน่อยครับ โยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เต้นรอเต้นรอเลย
โอ้โห
เย็ดแค่กระเดดดึงกระเดดดึง
เข้ามาสิแล้วจริงเข้ามาสิ คนเบียร์ตก
อุ๊ยอะไรวะ กระแทกปากตายเลยอะ
โอ้ย
แป้
โหด
ง โอ้ยขอแทงบ้างนี่
ขวดเบียร์โหดจริงๆครับ
ขอโฟตีบ้าง
มาสิมาสิ
เฮ้ย
เหรอเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยทำไมวะ
ที่เบอร์เหรอ
ดิวให้โปรตีหน่อย
ให้ตีไปแล้วไง
แล้วทำไมไม่ตายอ่ะ
ก็ตีไม่โดนหัว อุ้ย
<laughs>
มาแล้ว
ให้เขาเต้นก่อน
เต้นดิ โอ้โหไปอยู่ไปนู่นเลย
ขี้โกงมากอ่ะขอเต้นเอามีดเอาขวดกระแทกหน้า
ก็ให้เต้นแล้วไง โอ้โหรู้แนวกระโดดเลยอ่ะ ไม่รอดหรอก
อ่อนให้โดย Snow ฟอกกาก
อืม
เฮ้ย
อืม
อะไรวะ
อืม อุ้ย แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามา
มาดิ
เข้ามาดิ
มาลงมาดิ
เข้ามาดิ
ไม่
เข้ามาดิ
ไม่ โอ้ย
แน
เฮ้ยโกงอ่ะเฮ้ย
่ แน่ แน่อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยสมน้ำหน้าหนีดีนะ
ยังตามมาอีกอ่ะ
สมน้ำหน้า
เฮ้ย
โดนไปดิ
ตี
เฮ้ย ขี้โกงอ่ะ Snow ฟอลทำงี้นิสัยไม่ดีนะเนี่ย เฮ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้
กระโดดขึ้นไม่ได้ อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุตส่าห์แอบแล้วนั่นเนี่ย อุ้ย
นี่โดนไปดี ก็ไม่ได้ไก่อย่างที่คิดนะ ชิง กระโดดครับ ชิง ติ้ว อืม อ้าวไปไหนแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ดูนะเหินไปหาแล้ว
ไหน
อืมอืม เฮ้ยเงือบไปดี
กระโดดเหรอ กระโดดเหรอ เราจะได้เงินแค่20 ตัวก็พอ
โดนโอ้ย
เก่งกับผู้หญิงไง
เบื่อว่ะ ขี้โกง
อะไรขี้โกงอะไรขวดก็ขวดเบียร์เหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอาแล้ว ฮะ
อะไรอ่ะ